เป็นวิดีโอแบบเต็มจอถึงจะ stream ขึ้นโคตรเหี้ย หนึ่งเดี๋ยวไม่
Windows เต็มจอมันเป็นยังไงวะ
เฮียแล้ว กดไปโดนขอบนั่นก็ออกออกเกมนะไอ้เหี้ย
ก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ไม่ออกไม่ออกอันนี้ก็คือเหมือน full screen ปกติแหละ
คือลากให้มันเกือบเต็มจอ
ไม่มีเลย
หืมแบบหนึ่งไหมอีเหี้ยกูจะตาย
ที่นี่มันอาชีพสาย support อ่ะ
เนาะ เห็นแม่บอกว่า
มีคนลงกับพี่ไหมมึงใจเย็น
แม่ เปลี่ยนลูกเมื่อไหร่
อะไรนะ
เปล่าถ้าเกิดบอกแม่เขาพูดเมื่อไหร่
อ๋อพูดเมื่อวันที่เขามาค้างวันที่สองอ่ะ
แม่ก็บอกว่าไม่ได้เป็นไร
บอกไม่มีอะไรก็แม่มาก็มากินข้าวอยู่แล้ว
เออ
แม่จะได้มีข้าวเย็นกินด้วย
เออก็อยู่กันแค่เนี้ยไม่บอก
ก็บอกเขาไปแล้ว
ไม่ได้
เขาก็เลยมาเนี่ยเขาเลยมาอีกวันนึง
ฮะ เออไม่ได้หงุดหงิดไม่บอกอ่ะก็อยู่กันอยู่เนี้ยก็ไม่ค่อยบอกอ่ะ
บอกเขาแล้ว
เออไม่ได้
บอกว่าไม่มีอะไรนี่
เขาพูดว่าเมื่อวานซืนเหรอ
เพราะวันซืน
ฮะ
เพราะวันซืนไม่เห็นเขาบอกว่าเห็นว่าไปเห็นเขาทะเลาะกับบิงมั่ง เห็นไอ้บิงมาทะเลาะกับน้องเรื่องอะไรเอาคนนอกนะ
ไม่มีอะ
แป๊บหนึ่งครับพี่เพิ่งเปิดครับพี่ใจเย็นๆนะฮะ ตายห่าเลย
วันนี้นั่งดูในทวิตทำไมมันโหดกันจัง
ไอ้คน แม่งอันดับสามของเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ ไอ้เหี้ยแม่งโหดมาก
เอ็น เอ นี่คือเซิร์ฟเวอร์เคียอะไร
นอร์ทอเมริกา
ยิงเกมหนึ่งนี่มันยิงทีสิบกว่าตัวทุกรอบนี่คืออะไร
อืม
เอ็น เอ นี่ไม่ใช่ not available อะ
กูดูนะมันมันไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะเป็น factory เหรอที่หลังหลัง factory มันจะเป็นเหมือนภูเขาใช่ไหม
แฟกไหนอ่ะมันจะมีตั้งหลายแฟก
ที่กูว่าที่มันที่คนลงเยอะๆน่าจะเป็นที่ที่ popular
โอ้โหมันแดงเลยว่ะไหมแดงจริง
มัน มันจะมีภูเขา
แดงคืออะไร
มันจะมีภูเขาอยู่อะไอ้เหี้ยแม่งแม่งอยู่ข้างนอก factory ด้วยนะอยู่อีกด้านหนึ่งเลยคือฝั่งตรงข้ามกันเลย
อ๋อ
ไปแล้ว
อ๋อ
ไกลๆเลย
God
โดนยิงนัดเดียวอะ
อืม
แม่งหันขึ้นไปแบบ
เจอแล้วก็ยิงสวนใช่ไหม
เห็นหัวหัวเออเป็นเป็นเส้นเหมือนเหมือนเส้นเส้นเส้นขอบฟ้าแล้วมันเป็นหัวยื่นเนี้ย
เออ เออ
แม่งรู้เลยว่าเป็นหัว
เออ
อืมเรามองนี่ไม่รู้นะแต่เขามองนี่รู้
มันเออไม่รู้ เออแบบ เดียวอะแม่งหันกลับไปปุ๊บ
โต๊ะ
เออ
ฮะ
แล้วทีหลังก็แม่เขาถาม
เห็นเป็นขอบเห็นเป็นขอบหัวแล้วก็ยิงป่งแล้วก็หัวแตกเลย
แล้วก็บอกว่าที่แม่เขารีบขึ้นมาข้างบนเสื้อเขารีบอาบน้ำรีบนอนเขาตื่นเช้า
โคตรเวอร์
เวอร์เฮียเฮียเวอร์เฮียเฮียเวอร์เฮีย
เพราะวันวันหนึ่งก็แทบจะไม่ได้อยู่บ้านกันอยู่
อ่า
ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอยู่แล้วได้บอกว่า
เอ้า ทำไมมันเป็น stream เก่าอะไหม
ไม่เขาไม่อะไรอยู่แล้วแหละเขาไปถึงว่านั้นบิงมันพูดอะไรอีกมาไง
ดูได้ปะเนี่ยดูได้ปะเนี่ย
เขาก็เลยคงถามดู
อ๋อเรื่องพูดเลย
เฉย
โอ้เฮีย ไหมดูได้ปะเนี่ย
ๆบิงมันไลน์มาคุยกับแม่สองคนไง
ใจเย็นดิ
ว่าอะไรประมาณบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุยเอ้
เอาคนมาบ้านอะไรเงี้ย
ย
โดนไม่ได้เหรอ
เอาเอามันออกไปจากส
กิน
สกายดิ
อะไรอะ
<laughs> ถ้าจะคุยขนาดนี้ ไป
อีสัส
อะไรวะ
มึงนั่นแหละ
ชิ้นทำไมมึงอารมณ์อย่างวะ
ไปลาก เมื่อกี้ใครพูดนะไปลากเข้ามาในสกายก็ได้นะ
กูถามมันอยู่ว่าดูได้ปะ อีกคนนึงก็ไม่รู้เรื่องไอ้บ้าเอ้ยออกไป
ถ้าขนาด
กลัว
มึงนั่นแหละ
เอาเหรอ Oh my god
ว่า
กัดขวย
ถ้าจะขนาดนี้ปิดไมค์ก็ได้ นี่รู้เรื่องหมดแล้วเนี่ย ใครเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยต้องงั้นดิวะ
ดูได้ไหมดูได้ไหม
ตอนนี้อยู่หน้าเลือกตัวปะล่ะ เอ้ยตัวละครปะล่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ได้
กระตุกไหมกระตุกนิดๆใช่ไหม
ก็นิดนิด ไม่หรอก เออ รู้เรื่องแล้วเนี่ย ไปเถอะไปมีถีบไหม
อะไรนะ
ถีบสกายได้ไหมเนี่ย
เออ
อะไรวะกูยังไม่พูดอะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ย กูเหรอ
น้องรำคาญน้องรำคาญไม่มีอะไรกูเลยรำคาญเลยเฮีย ทำไมแฟนน้องแฟนน้องมึงใช่ไหมน่ะบลิงอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเข้าไปไม่ได้อะ
นี่มัน fighter ของแท้เนี่ย
กูเถียงหมดอ่ะ กูบอกกูก็พิมพ์ไป how to balance going first together
อืม
อะไรกูแม่งเถียงแม่งหมดอ่ะแบบกวนตีนอ่ะ
อืม โอ้โอ้โอ้
เหี้ยรอวันลืมตาอ้าปาก
เสียงดังมากไม่ได้ยินเสียงในเกมเลยเฮีย
ไอ้กูเหรอ
ไม่ไม่เสียง มันเหมือนมันลดเสียงในเกมลงอะ
อ๋อเปิด
เอาเวลามึง
ไม่
ดังขึ้น
ไอ้นี่ปุ๊บมันก็
auto
auto ไอ้มึงต้องไปปรับอะไรนี่เปล่า
ปรับแล้วปรับแล้ว
ไอ้ตรง playback อะ audio playback อะ
อ๋อ
มันจะมีเวลาคุยแล้วมันจะ reduce เสียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรงั้นอะมึงไปกดหรือ
อ๋ออ๋อ กดไว้แล้วปกติกดไว้แล้ว เห็นกูปะน่ะไม่เห็นมั้ง
โอ้ย สีม่วงมันตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเฮียข้างหลังข้างหลัง โอ้โหโดนสองตัวลุม เอ้ย
เรียกว่ามารุมมาตุ้มวะ
เออแป๊บนึงปรับเสียงในเกมก่อน เบาเหลือเกินไม่ยินเฮียเลยเลย
งูเปล่าวะ
ได้ยินแต่เสียงเพื่อนกูพูดเนี่ย
เออ
เพลงนั้นมันมีงูนะเว้ย
งูหน้าไง
อีสัตว์อีสัตว์ นั่นไงแม่งไม่ดูโซเชียลอีกแหละเพลงนั้นมันมีงูนะเว้ย
เออรู้แล้วเพราะ เออมันก็ยังเบาอยู่ดีวะ
ถ้างั้นต้องไปปรับในโปรแกรมมันแล้วถ้างั้นนะมึงยังเบา
กูลดลดสกายแล้วกัน เออ
โอ้ยก็สดเหลือเกิน
เพื่อนกูไอทีนี่ดังเหลือเกิน
ใครอะไรทำไมยังไง
โอเค มา
นึกว่าห้วย
อ่าเรียกว่าเจอสองลุมหนึ่ง easy จริง
อ่อนอ่อนเหลือเกินเบื่อเบื่อคนอ่อน
ๆจ้ะพอพ่อหนุ่ม พ่อเทพบุตรของพี่
ต้องมานั่งแบกพี่ปอยใช่ไหม
<laughs>
อ่ะ
ครับพ่อหนุ่ม
เบื่อจิมจิม แบกคนอย่างนี้ อย่างนี้เราต้องปรับเอฟเฟกต์ยังไงในเมื่อเราทำอย่างนั้นไม่ได้ละ
กระตุกที่หายเลย พอเข้ามาในเกมนี่กระตุกมาก
อ่ะ
เกียบว่าต่อไปกูที่เป็นเป้าแรกแล้วแหละ
stream หลุดไปอีกแล้วแหละไหม ใช่ไหม
ปรับเหมือนเดิมมานะ
หลุดปะ ขึ้นออฟไลน์อ่ะ
ทำไมเสียงพี่ปอมขาดขาดวะ
มันขึ้น stream offline อ่ะไหม
ไม่ดูแล้วปิดไป
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ดูได้ปะล่ะดูได้ปะล่ะ ดูได้
ตอนนี้มันดูไม่ได้